นี่เห็นไหมน่ะเขากล้องเกิ้งมาถ่ายไหมทำหลักฐานไหมล่ะ
อ๋อ
ถ่ายด้วยถ่ายภาพด้วย
อ๋อ ถ่ายหลักฐาน เออ
ไม่
เดี๋ยวจะไปลงโฆษณาให้
เดี๋ยว
เออเออเออ
เอาไปเผยแผ่ไง
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้
แล้วเดี๋ยว อาจารย์ต้องหาที่จอดรถใหม่
เออ
ใช่
กลัวเขาเชื่อถือ
เออ
จริงๆ
เออเออ
เพราะว่าไปเปิดหามันไม่มีไงไม่มีลงให้เราก็เดี๋ยวเราไปลงให้
เราแก่แล้ว ไป
มีอินเทอร์เน็ตมี
มีเป็นรูปอย่างเงี้ยเลยนะคะตอก
ใส่ ใส่เสื้อแดงนี่เหรอ
เขาเชื่อถือขึ้นมา
มีแต่ใส่เสื้อแต่เป็นแบบตอกให้เห็นเนี่ยไม่มี
นายเอาปัญญาตรงไหนไปช่วยเขา
ก็นั่ง
หมอจะทำ
ก็
ยังไงชัยนาทจะได้คนมาเยอะ
ห้าคนฝึกมาแล้ว
ฝึกมันก็ไม่มีความชำนาญน่ะ
ก็ฝึกเรื่อยๆไปเดี๋ยวก็ชำนาญเองแหละ
เอาไหนไปทำให้เขาเอาแรงตรงไหนไปช่วยเขาได้
ๆเหงื่อแตกนะพ่อลูก จัด
อย่างเงี้ยเอาเส้นยังไงถึงนะไม่กดเต็มที่แมวค้อนตีอ่ะ
จกเส้นนะ
โอ้โห
เห็นไหม
กระโยง
แซะลงไปเลยนะ
ขยมสิ
ปุ๊บ
โอ้โห
โบไปเลยนะโบไปเลยนะ
เออแบบเดียวกับ อาจารย์ที่ชาญ
ตี
โป๊กของมันเนี่ยตีโม่มันเนี่ย
จกเส้น
กดให้เต็มที่
ไม่งั้นนิ้วมันกดไม่ถึง
ถ้าหนักตีเป้ไปก็ เส้นโลหิตฝอยแตกเขียวช้ำ ต้องกดให้เต็มที่ขับน้ำออก ขับน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ผิวหนังนี่ออกให้หมดแล้วตีเป้งไปได้ไม่ใช่ตีนวดอย่างเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ตีนวด ตีคนละอย่าง ทักษะตรงนี้มันสอนกันยากเอาลองลุกดูสิ
ลองลุกดูดิ
เบาขึ้นไหม
ลองลุกสิคะ
ลองลุกดูดิเบาไหม
เอารับไปแล้ว
ลุกดูสิเบาไหม
ลองลุกดูดิ
อ๋อลุกเหรอ โอ้เบาสิดีเลยเนี่ย
เอาบิดเนื้อบิดตัวดูสิ กองขึ้นไหม
เบาเลยตอนแรกแข็งป๊อกเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคุณหมอ
มันเป็นไม่มากต้องเริ่ม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เบอร์โทรตามที่ในเน็ต